สวัสดีเพื่อนๆและ FC ทุกคนวันนี้ลุงมิสเตอร์บีนจะพามาดูรถมอเตอร์ไซค์
ก็ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ
และรถยนต์นะครับมีรถเยอะมากว่าไปเลยเราไปกันเลยนะครับ
และ บริการ ความเป็นไทย
ทางนี้เป็นรถมอเตอร์ไซค์มองเป็นรถยนต์แล้วก็เป็นรถยนต์แล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับเอาไปเลยครับ นี่นะครับ วันนี้มีรถมอเตอร์ไซค์รวมๆประมาณ สามร้อยสามสิบกว่าคันครับแล้วก็รถยนต์เก้าสิบกว่าคันนะครับ เห็น ไหม สวยๆสภาพดีราคาถูกทิ้งไทย เยอะมากครับผม อืมอืม อืมอืม ประมาณสิบสามอะ มาครับสามร้อยสามสิบคันมา อืม อืมดูสิ ลูกค้าก็มาดูรถกันอย่างคึกคักเลยครับ
ดูนะครับ ผมขับรถเป็นคนได้มาเนี่ยเจ้าเนี่ยผมว่าเออเดี๋ยวได้กูแล้วเฮ้ยมัน
สวัสดีครับ โอเคนะฮะนี่ฮะชุดนี้นะเห็นยัง จากนั้นก็จะพาไปดู รถยนต์ต่อแล้วก็ไปทางนู้นเป็นมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์อีกชุดหนึ่งนะมีเยอะวันนี้เยอะ เดี๋ยวตอนนี้ไปดูรถยนต์นี้ก่อนเสร็จแล้วจะกลับมาดู รถมอเตอร์ไซค์ทางนี้แล้วเข้าไปดูรถยนต์นู้นโอเคว่าอะไรกับไป นี่เลยครับรถยนต์สวยๆมีเยอะเลยครับ นะ มาเลยดูสิครับสวยมากสภาพก็โอเคราคาก็ดูเด้อ ราคาราคาถูกไม่แพง อือหือ อือหือเห็นไหมครับ นะต้องมาที่สหการประมูลเชียงใหม่ทางนี้เลยนะของเรามีรถเยอะ สาขาเชียงใหม่นี่สาขากรุงเทพเมงจ่ายของแปด และ ต่างจังหวัดอื่นๆอีกนะครับมีหลายที่หลายสาขาครับ อ่าวันนี้ลุงขอแนะนำนะ นะครับรถสวย ใช้ได้ใช้ดีนะครับเนี่ย เห็นยังครับอือหือ เห็นไหมครับอือหือ อ่าโอเค นี่นะต่อไปไปดูรถเครื่องฝั่งนู้นกันต่อนะครับ วันนี้มีงานใหญ่เลยสี่ร้อยกว่าคันนะครับ รถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์ครับเยอะมากๆเห็นไหมครับ อืม อ่ะต่อไปมาดูรถมอเตอร์ไซค์ฝั่งนี้กันก่อนนะครับแล้วใครมาดูรถยนต์ทางนี้นะครับ ว่าเลยก็ไป วันนี้มีรถเยอะมากๆใช่ไหมครับโอ้โหนี่เห็นไหม อืม อยากได้รถมอเตอร์ไซค์คันไหนรุ่นไหนมาดูเลยประมูลได้เลยครับเยอะเยอะ ไม่ผิดหวังผิดไว้ ที่สหการประมูล หวังไว้สวงชัยสมุน กล่องเยอะใหญ่ตึบใช่ เชียงราย
แพงไหมพี่นี่
อืม
แพงมาก
ต้องขับบ้างนะครับนี่เห็นไหมรถมอเตอร์ไซค์เยอะนะนี่ ลูกค้ากำลังดูรถกันเพียบ อืมเห็นไหมรถเยอะขนาดไหน โฟซ่า อ่ะไปดูแถวนี้ต่อ
ไม่ต้อง
อืมเห็นไหม
บางเมื่อไหร่มันจะลดราคาเนี่ยพวกเนี้ย
อืมไม่รู้นะ
ก็แน่นไม่ให้ลดเหรอ
มันเขาเป็นคนตั้งไม่ใช่บอกเราเป็นคนตั้งครับ
นี่แพง
แนะนำดูได้เลยนะ เห็นไหมรถสวยๆรถเยอะๆเยอะที่นี่ ที่สหการประมูลเชียงใหม่หางดงเราบอกเลยว่ารถเยอะเยอะ ใครสนใจแล้วก็บอกได้เลยว่ารถเยอะเยอะ นี่ฮะ มาที่นี่แล้วจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ไปจบนี่แล้วก็ไปดูรถยนต์อีกชุดหนึ่ง แล้วก็จะได้ นี่เลยนะครับมา ต่อไปดูรถยนต์นี่แถวสองแถวสามแถวโอเค วายแล้วก็ไปดูเลย ลูกค้าดูรถเยอะมากทั้งรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์ตอนนี้ ใครสนใจก็แวะเวียนมานะครับประมูลหมดก็หมดไม่หมดก็มาใหม่นะครับ ที่สหการประมูลเชียงใหม่หางดงนะครับ สาขาของเราเนี่ยมีรถเยอะตลอดครับผม เมงใจของแปดก็เยอะเหมือนกันครับรถสวยๆทางนั้นเลย ใครสนใจก็รีบๆมาครับผม เข้ามาได้เลย นี่เห็นไหมครับ โอ้โหเนี่ย รถเยอะมากครับผม ไม่มีเวลาจะเปิดให้ดูทีละคันเพราะรถมันเยอะเกินสี่ร้อยคันนะ เออ แค่ผ่านตาถ่ายทำพอ เพื่อได้บันเทิงให้ทุกคนได้รู้ว่าที่นี่รถเยอะขนาดไหน ผ่านทุกคัน ทุกคันโชว์ อืม เนี่ยไปให้แถวนี้ก่อน อ่าราคา ตั้งแต่สามหมื่นสามหมื่นเจ็ดหมื่นหมื่นเก้าหมื่น แสนกว่า นี่เก้าพันกว่า โตโยต้า วีออสราคา เก้าพัน โตโยต้าตัวไรนี่สามหมื่น เออเห็นไหม โตโยต้าตัวนี้เจ็ดหมื่นเจ็ดแสน ไม่ใช่ผู้ผลิต หนึ่งแสนนี่ตกใจนี่หนึ่งแสน โตโยต้าเคมโร ห้าหกแสนได้อะอันนี้เออคันนี้ถูกต้องห้าแสน เคมโร สปอร์ติงเตอร์ เห็นไหม โอเคนะครับเพื่อนๆทุกคน แนะนำเพียงเท่านี้วันนี้ สนใจมาได้ที่สหการประมูลเชียงใหม่หางดงตลอดเวลาครับผมลุงมิสเตอร์บีนขอลาก่อนครับบ๊ายบาย